รักแท้คือความรู้สึกที่เมื่อใดที่ได้สัมผัสแล้วจะมีความสุข ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับก็ตาม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำความเชื่อของคนโบราณ ท่านว่าอยากดูคู่แท้เนื้อคู่กันมาแต่ชาติปางก่อน ให้พิจารณาดูเจ็ดข้อนี้ ซึ่ง KORAPI นำมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ โบราณท่านว่า คู่กันแล้วคงไม่แคล้วกัน มีความหมายว่า หากเป็นเนื้อคู่กัน มักจะมีดวงจิตสัมพันธ์กัน มีวิบากกรรมร่วมกันอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ภพไหนชาติไหน ก็ย่อมจะกลับมาเป็นคู่ครอง รักกันเสมอ และถ้าเขาทั้งสองเป็นเนื้อคู่กันมา ต่อให้หนียังไงก็หนีไม่พ้น เพราะคุณและเขาอาจเป็นเนื้อคู่กันมาแต่ชาติปางก่อน หรือมีบุพเพสันนิวาสร่วมกัน ทำให้ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ซึ่งวิธีดูคู่แท้เนื้อคู่กันมาแต่ชาติปางก่อนของเรานั้น ต้องมีลักษณะอย่างไรบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง เมื่อได้พบเจอกันครั้งแรก ก็มีความรู้สึกเหมือนรู้จักกันมาหลายปี หรือรู้จักกันมาเป็นสิบสิบปี คุณและเขากลับสนิทสนมกันได้อย่างรวดเร็ว รู้สึกว่าเข้ากันได้ สนิทใจกัน จิตใจครุ่นคิดเข้าหากัน ดีกันแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย นั่นก็เพราะเกิดจากความรู้สึกภายในจิตใจที่ผูกพันกันมานาน ทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกสุขใจ สบายใจ ไว้เนื้อเชื่อใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบกัน สอง เนื้อคู่จะเคยพบกันมาก่อน ซึ่งคุณทั้งสองอาจจะยังไม่ได้เชื่อมถึงกันณขณะนั้น แต่คุณจะเคยอยู่ในสถานที่และเวลาเดียวกัน บางท่านก่อนที่จะเจอกับแฟน หรือภรรยาหรือสามี เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเคยอยู่บ้านตรงข้ามกัน หรือทำงานในออฟฟิศหรือบริษัทตรงข้ามกัน แต่ยังไม่เคยเจอกัน จนกว่าจะถึงเวลาที่ใช่ แต่พอเจอกัน คุณและเขาก็มีความคิดที่คล้ายกัน เหมือนกับว่ามีใครคนนั้นมานั่งอยู่ตรงกลางใจ ใจตรงกันอย่างบอกไม่ถูก ในลักษณะที่มีความคิดคล้ายกัน ไม่ใช่การพยายามเลียนแบบที่จะเป็นเหมือนอีกคน สาม ทั้งสองคนต่างรู้สึกถึงข้อเสียของกันและกัน และรู้ว่าในข้อเสียนั้นมีข้อดีอย่างไร แม้คุณและเขาจะมีปากเสียงหรือทะเลาะกัน แต่ก็ไม่มีทางทิ้งกัน สุดท้ายแล้วก็ต้องมานั่งปรับความคิดให้เข้าใจกันได้ดีเหมือนเดิม เพราะลักษณะนิสัยของคนเราต่างมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เช่น คนที่หัวดื้อก็จะมีความมั่นใจสูง แล้วก็ตัดสินใจเก่ง ส่วนคนที่เจ้ากี้เจ้าการ ก็มักจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ตรงเวลาอยู่เสมอ สี่ อยู่ไกลเหมือนอยู่ใกล้ มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน คุณไม่เคยต้องรู้สึกหึงหวงหรืออิจฉากันและกัน และระยะทางไม่สามารถทำอะไรความรักของคุณทั้งสองได้ หรือแม้มีอุปสรรคใดมาขวางกั้น คุณและเขาก็จะรู้สึกอุ่นใจทุกครั้งที่นึกถึงกัน ราวกับว่ามีจิตใจผูกพันกันมากกว่าทางร่างกาย อีกทั้งคุณไม่กลัวที่จะพูดคุยกันถึงปัญหาหรือเรื่องต่างๆ ซึ่งเขาคนนั้นก็สามารถเข้าใจและพร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณได้ และจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆนั้นไปด้วยกันด้วยดี ห้า คุณและเขาเข้ากันได้ดี รู้สึกเติมเต็มซึ่งกันและกัน คนหนึ่งอาจเป็นคนที่เปิดเผย ในขณะที่อีกคนกลับเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว ดังนั้นส่วนใหญ่เนื้อคู่จึงมักมีนิสัยที่ตรงข้ามกัน เพื่อที่จะดึงดูดอีกคนให้เข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของกันและกัน และเขาจะไม่มากวนใจคุณ หากคุณต้องการที่จะอยู่คนเดียว เพราะคุณทั้งสองต่างเข้าใจกัน และเคารพถึงความเป็นส่วนตัวของกันและกัน หก คุณสามารถได้ยินความคิดของกันและกัน คุณและเขามีความสุขมากกว่าความทุกข์ที่ร่วมกัน บางครั้งไม่ต้องพูดไม่ต้องกล่าว ก็สามารถรู้ได้ว่าอีกฝ่ายมีความคิดยังไง เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่า คุณและเขามีจิตใจที่ตรงกันมานานแล้ว คุณและเขาต่างเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างของกันและกัน ทั้งๆที่คุณมีความคิดเห็นของตัวเอง แต่แทนที่คุณจะคิดเพียงแต่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่ก็มีความรู้สึกลึกๆ ที่เคารพความคิดเห็นของอีกคนนึง และคุณสามารถรับฟัง และให้เกียรติสิ่งที่คุณทั้งสองเห็นไม่ตรงกันได้ เจ็ด คุณทั้งสองมีเป้าหมายในชีวิตที่เหมือนกัน เหมือนกับกำลังอ่านหนังสือหน้าเดียวกัน ทั้งค่านิยม จริยธรรม และเป้าหมายไปในทางเดียวกัน คุณอาจมีวิธีที่จะไปถึงจุดหมายที่แตกต่างกัน แต่คุณทั้งสองต่างต้องการผลลัพธ์เดียวกัน นอกจากนั้น คุณและเขา มักจะชวนกันเข้าวัดทำบุญบ่อยๆ หรือร่วมกันทำสิ่งดีๆร่วมกัน เพราะเป็นผลบุญแต่ชาติปางก่อน ที่ทำให้ได้ย้อนกลับมาพบกันอีกครั้ง และที่สำคัญ คู่แท้จะมอบให้ด้วยความจริงใจ บริสุทธิ์ใจ มอบความรักความสัมพันธ์ให้อีกฝ่าย โดยมีจุดประสงค์เดียว คืออยากทำให้คนรักมีความสุข เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ความรักถือเป็นสิ่งสวยงาม รักแท้มีหลายแบบ และหากความรักเนื้อคู่ของคุณไม่เป็นแบบที่หวัง ซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่กันมาก่อนในชาติที่แล้ว แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ หรือจะมีสิ่งกีดขวางความรักของคุณได้นะคะ ขอให้อยู่กันด้วยความเข้าอกเข้าใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และหมั่นทำความดีอยู่คู่กันไปแบบนี้ ก็จะถือว่าเป็นความรักที่ดีแล้วล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปใหม่ๆต่อไปแน่ๆ กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ